บ้านเรานี่ก็ใช่ว่าจะมีคนได้บวชกันบ่อยๆ แล้วการบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ คนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อบุพการี เพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาเน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาเน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้วทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมา ทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคนน่ะ มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดี เผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง ซึ่งประโยชน์อันนี้น่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆ ที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย คนเราเวลามาก็มาตัวเปล่า เวลาไปก็ไปตัวเปล่าเหมือนกัน สิ่งเดียวที่เหลือไว้ข้างหลังได้ ก็คือคุณความดีต่างๆ ที่ได้ทำไว้